อ่ากั้นหายใจไว้นะคะกั้นหายใจไว้นะคะ แบบอ่าครับครับเขาก็แหย่เข้าไปว่าทึกแบบ โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะฮะตอนนี้ก็อยู่กันในรายการใหม่นะรายการมันอยากเล่า นะฮะรายการนี้ก็เป็นรายการที่จะมาเล่าเหมือนเล่าสัพเพเหระเล่าไปเรื่อยในเรื่องของที่ว่าไปเจอชีวิตประจำวันมาอะไรเงี้ย อี พี ที่แล้วนะเราก็ทำไปแล้ว อี พี ที่แล้วผมตั้งชื่อรายการใส่แปะไปแล้วนะตอนแรกเป็นชื่อแบบชื่อไม่มีรายการตอนนี้เป็นชื่อรายการมันอยากเล่า อี พี หนึ่งนะใครที่ป่วย แต่ป่วยธรรมดาตอนช่วงโควิดอย่างเงี้ยแล้วเป็นแบบผมอะเข้าไปดูแล้วคอมเมนต์คุยกันได้นะฮะในวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องโควิดเหมือนเดิมนะฮะ ก็ก่อนที่จะคุยกันเรื่องโควิดนะฝากกด Subscribe ช่อง Bmo Tag นะนี่มุมมุมมุมนี้มุมนี้เออแถวแถวไม้นี่แหละมุมตรงแถวแถวไม้อ่ะประมาณนั้นอ่ะฝากกดติดตามช่อง Bmo Tag ด้วยนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแชร์ไปให้เพื่อนดูนะฮะวันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดกันนะเกี่ยวกับ เรื่องรีวิว การตรวจโควิดนะฮะเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่า อี พี ที่แล้วอ่ะเออผมได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับการที่แบบผมป่วยช่วงที่เป็นโควิดแต่ไม่ได้ป่วยโควิดนะป่วยแบบเขาเรียกไงอ่ะป่วยธรรมดาช่วงโควิดนะฮะทำให้แบบชีวิตความเป็นอยู่ค่อนข้างยากและวันนี้ มันมาถึงแล้วครับ ผมได้โดนตรวจโควิด นะครับเนื่องจากว่าที่ทำงานนะมีการพบการติดเชื้อนะแต่ตอนนี้ผลเขาออกมาเป็นลบแล้วผมก็เพิ่งไปตรวจมาเมื่อเมื่อวานนี้เองแล้ววันนี้ก็เลยมานั่งทำคลิปคุยกันนะก่อนจะมานั่งทำคลิปคุยกันเดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลโควิดนิดนึงดีกว่าแป๊บหนึ่งเปลี่ยนเป็นหน้าพื้นหลังก่อนเรามาดูโควิดวันนี้กันนะโควิดวันนี้โอ้ แปดพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะครับบวกมาจาก อ่าบวกเพิ่มมาอีกห้าร้อยยี่สิบเจ็ดในแง่ร้ายก็มีแง่ดีครับมีการหายป่วยกันแล้วนะหายแล้วนะถึง สี่พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คนรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอีก สี่พันห้าร้อยสี่ คน แล้วก็โอ้มีผู้เสียชีวิตนะต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตอ่าครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับอ่าอัปเดตเมื่อวันนี้นะวันที่สิบเอ่อวันที่ห้าวันที่ห้าเดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะยังพูดติดปากสองพันยี่สิบอยู่สองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะเมื่อ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเอ็ดนาทีเรามาดูของระยองผมจะอ่า ผมจะค่อนค่อนข้างโฟกัสที่ระยองนิดนึงนะแต่อ่า ที่อื่นก็ก็มีติดบ้างนะโอ้โหพิษณุโลกเยี่ยมไปเลยครับพิษณุโลกศรีสะเกษศูนย์คน โค พื้นที่สีเขียว แต่ของระยองค่อนข้างจะลำบากพื้นที่สีแดง แดงเข้มเลยแดงแบบแดงจัดแดงแจ๊ดแดงแจ๋เลยสามร้อยสามสิบเอ็ดคนจากวันนั้นที่เราคุยกันนะฮะจากหลักสิบสู่หลักร้อยในแค่สอง อี พี เท่านั้นโอ้โห มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเลยแต่ก็ต้องช่วยกันนะอ่ากินร้อนช้อนไข่ช้อนมันนะฮะแล้วก็อยู่ห่างๆกันใส่แมสนะเวลาไปเที่ยวไหนอ่าส่วน พวกนักดื่มนักสังสรรค์นักเที่ยวนะก็ ช่วงนี้ก็ต้องพักนะชาวระยองนะฮะน่าจะปิดกันหมดแล้วนะซูดบีดมานีอะไรน่าจะปิดกันเกลี้ยงแล้วนะฮะก็กินกันอยู่บ้านนะก็อย่ากินกัน กินกันพอเป็นกระแสพอนะฮะเอาเรามาดูของจังหวัด โอ้ Jesus ชลบุรีนะฮะคือเพื่อนบ้านเราเลยใกล้เคียงกับระยองนะฮะไม่ทิ้งกันเลยนะฮะเราไม่ทิ้งกันนะแปดร้อยสิบสามคน อันนี้ผมไม่ได้มาพูดเอาแบบว่าเอาฮานะแต่ผมแบบตกใจจริงๆนะเพิ่งจะดูอัปเดตเพิ่งจะดูอัปเดตวันนี้เหมือนกันสมุทรสาครสมุทรปราการโอ้โห หนึ่งพันสองร้อยสิบหกคน เอาใจช่วยนะฮะทุกอ่าทุกจังหวัดที่ มีผู้ติดเชื้อนะส่วนจังหวัดไหนยังไม่ติดเชื้อถือว่าดีนะครับก็อยู่กัน ด้วยความปลอดภัยนะเรายังไว้วางใจไม่ได้นะยายังไม่มีเราก็ต้องดูแลตัวเองนะแล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างด้วยนะแมสใส่ได้ก็ใส่นะอย่าเอาไปแบบ แบบผมเห็นประจำเลยเวลาคนเดินชอบมันชอบทำเนี้ย ใส่ไว้ทำไมอ่ะ กับไอ้อย่างเงี้ย ใส่ไว้ทำไมอ่ะ มึงจะใส่ทำไม เอออันนี้ก็ขอบ่นนิดนึงนะผมเจอค่อนข้างบ่อยแต่ มันจะไปสะกิดก็กระไรอยู่อ่ามาดูกรุงเทพโอ้โหกรุงเทพเก้าร้อยสิบ เก้าร้อยสิบสองถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงแล้วมะเนี่ยพื้นที่สีแดงหมดเลยนะภาคโซนตะวันออกนะครับเป็นพื้นที่สีแดงค่อนข้างจะเป็นส่วนใหญ่เลย อ่าโอ้โหมีพื้นที่สีเขียวแค่ อันนี้พื้นที่อะไรอ่ะศรีสะเกษใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยที่ว่ามีศูนย์คนอ่ะ สุดยอดเลยฮะ ส่วนของต่างประเทศผู้ป่วยทั่วโลกตอนนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งหมด แปดสิบห้าล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด รายแม่งเป็น สิบล้านรายอ่ะแล้วก็กำลังรักษาอยู่ สิบสามล้านห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งพันเก้าร้อยห้า รายแล้วก็รักษาหายแล้วค่อนข้างเป็นตัวเลขที่ดีนะรักษาหายครึ่งครึ่งเลยนะรักษาหายอยู่ที่ สี่พันแปด ไอ สี่สิบแปดล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด โหแต่ยอดเสียชีวิต อ่า ขอแสดงความเสียใจของผู้อ่าผู้เสียชีวิตในโรคโควิดนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยเองหรือว่าต่างประเทศเองนะส่วนใครที่ยังดี ดูแลตัวเองไว้ครับดูแลตัวเองอ่ากินร้อนช้อนไข่ช้อนมันอย่างที่ผมว่านะกินร้อนไม่ต้องช้อนกลางแล้วช้อนกลางมันยังสามารถสัมผัสกันได้อะแบบเฮ้ยกูตักช้อนเสร็จปุ๊บไอ้กูก็ตักอีกแม่งก็ติดกันได้อยู่ดีอะฮะแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่ารับส่งสินค้านะผมตอนเนี้ยระหวาดระแวงไปหมดไม่ว่าจะเป็น คนขับแกร็บ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับหน้าเดิมก่อนผมก็ตอนเนี้ยก็หวาดระแวงไปหมดแล้วฮะไม่ว่าจะเป็น อ่าไปรษณีย์มาส่งคนขับแกร็บฟู้ดแพนด้าอะไรก็แล้วแต่นะฮะผมแม่งเหมือนแบบโรคจิตวิตกจริตไปหมดใส่หน้ากากนะแต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะใส่หน้ากาก ส่วน เรื่องของอะไรเงี้ยถ้าร้านไหนเราสามารถจ่ายแบบเป็นเงินโอนได้เราก็จ่ายแบบเงินโอนเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องสัมผัสนะส่วนของก็ให้เขาห้อยไว้หน้าบ้านเดี๋ยวเราเอาออกไปเอาเองนะหรือว่าถ้ามันเลี่ยงไม่ได้เราจะต้องจ่ายตังค์เนี้ยผมก็จะมีถุงพลาสติกของผมนั่นแหละ ให้เขาไปเลยถุงพลาสติกอะใส่ตังค์ให้เขาไปเลยแล้วก็ เราก็ใส่แมสรับของมาเสร็จ <laughs> ล้างมือฮะถ้า อยู่ในบ้านอยู่แล้วผมมักจะใช้สบู่เดตอธรรมดานะครับล้างมือสบู่เจลด้วยนะถ้าสบู่แบบก้อนนะผมก็ว่ายังไม่ปลอดภัยแต่ถ้าเป็นเจลเนี้ยจะปลอดภัยกว่าแล้วก็ถ้าไปข้างนอกเนี้ยหรือไปเติมน้ำมันหรืออะไรที่มันเลี่ยงไม่ได้เนี้ยผมก็จะพก เจลแอลกอฮอล์ หลอดเล็กๆของผมนั่นแหละแฟนผมมีขายด้วยนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ <laughs> ขายของเฉยเลยกูนะเจลล้างมือหลอดเล็กๆนะ ก็เอาติดมือเอาติดเอาติดกระเป๋าไว้ไม่เสียหายนะไม่ว่าจะแบบใส่กระเป๋ากางเกงกระเป๋าสะพายใส่ของอะไรเงี้ย แมสที่สำคัญคือแมสไม่ว่าจะเป็นแมสผ้าแมสแบบ แมสแบบแมสอย่างเงี้ยเนี่ยขนาดผมนั่งอยู่บนห้องอ่ะ ผมยังเอาติดขึ้นมาเพราะว่าผมเพิ่งอ่ารับของนะเพิ่งสั่งของจาก Lazada มาสั่งถุงนอนมาก็เพิ่งจะใส่แมสไปรับของมาเฮ้ยก่อนพูดเรื่องการตรวจโควิดตอนนี้นะครับที่ห้าจังหวัดห้าจังหวัดนะมี สมุทรสาครชลบุรีระยองจันทร์ตราดนะตอนนี้ก็เป็นการล็อกอ่าล็อกดาวน์เป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ให้คนนอกออกไม่ให้คนในเข้านะครับ ไม่ให้คนใน ออก ไม่ให้คนนอกเข้าใช่ครับไม่ให้คนในออกไม่ให้คนนอกเข้าสิเออใช่ต้องเป็นอย่างนี้เออแต่ถ้าจะเข้าหรือว่าออกอะไรเงี้ย เออไปที่ไหนก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอย่างเช่นมีการอ่าเสียชีวิตหรือมีงานอะไรสำคัญสำคัญทางศาสนาหรือว่า อะไรสักอย่างที่มันจำเป็นต้องออกไปนะอาจจะต้องไป อ่าถึงจุดที่เราถึงบ้านที่เราจะต้องไปแล้วเราอาจจะต้องไป แจ้งทางอนามัยของตำบลหรืออนามัยของพื้นที่ครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า ช่วงโควิดล็อตแรกเนี่ย ผมก็เคยไปเหมือนกันจากระยองไปอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะหนองบัวหรือเปล่าอ่ะแถวโคราชก่อนถึงขอนแก่นนะครับอ่าผมไปถึงที่นั่นไปงานศพอ่างานศพของพี่ชายผมนะเป็นพี่เป็นพี่เป็นญาติกันเป็นพี่ชายผม เออพอไปถึงที่นั่นเขาก็จะถามว่าอ่าไข้เท่าไหร่เขาเอาที่เช็คไข้มาเช็คอ่าแล้วก็ถามอาการเบื้องต้นอะไรเงี้ยก็ถ้าไปก็แจ้ง ทางพื้นที่เขานิดนึงนะฮะสำหรับการไปออกนอกพื้นที่สำหรับคนชลบุรีระยองจันทร์ตราด ชลบุรีระยองจันทร์ตราดสมุทรสาครหรือสมุทรปราการเนี่ยอ่าแจ้งกันนิดนึงนะฮะเวลาไปพื้นที่ไหนแล้วเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างเสี่ยง ระยองนะจากบ่อนสู่พื้นที่นะฮะกระจายทั่วชุมชนไปหมดอ่าจันทร์ก็ไม่ใช่ย่อยนะฮะ นักเล่นฝีมือดีของระยองก็ลงไปบุกพื้นที่ของจันทร์ทำให้ค่ายที่จันทร์แตกไปที่เรียบร้อยเลยแม่งชิบหายกันหมดแล้วชิบหายกันหมดเอ้าสาวขึ้น
ชิบหายหายหายหมดแล้วแล้วแล้ว
ก็พูดถึงการล็อกดาวน์ไปแล้วก็เรามารีวิวการตรวจกันเลยดีกว่า คือผมเนี่ยอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งแล้วกันอ่าไม่ขอพูดชื่อบริษัทนะก็ถือว่าต้องขอขอบคุณนะฮะใจถือว่าใจดีเหมือนกันแต่งานค่อนข้างล่าช้านิดนึงในการไปตรวจกว่าผมจะได้ไปตรวจเนี่ยคือพ้นมาประมาณ สามสี่ วันแล้วกว่าจะได้ไปตรวจแต่พอได้ไปตรวจอ่าผมไปตรวจเมื่อวานตอนเอ่อ อืมลงไว้อ่าเมื่อวานตอนเที่ยงอ่า สิบเอ็ดโมงห้าสิบ อ่ะ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ กว่าจะได้ตรวจก็เกือบเที่ยงอะฮะเที่ยงพอดีอ่ะ ก็ได้ไปตรวจสำหรับใครที่ อ่ากำลังดูคลิปผมเหมือนว่ามาดูรีวิวการตรวจนะผมบอกแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะครับการตรวจโควิดมันเจ็บนิดนึงมันมันมันไม่เชิงเจ็บแบบ เจ็บมากอะแต่มันออกแนวแสบนะ โดย การตรวจเชื้อเนี่ยคือเราต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาบัตรประชาชนให้ยื่นแล้วเขาจะมีซักประวัติถามอ่า ว่าเราไปอยู่กลุ่มเสี่ยงกลุ่มไหนมาไปใกล้ชิดหรือไป อ่าทำอะไรมาถึงต้องมาตรวจของบริษัทอะไรอะไรเงี้ยของผมมันจะดีนะเพราะบริษัทอ่า จ่ายค่าตรวจให้ทั้งหมดเลยนะฮะก็จะดีไปผมไม่แน่ใจนะว่าราคาตรวจโควิดเดี๋ยวนี้เท่าไหร่งั้นเดี๋ยวขอ ลองเช็คหน่อยสิโอ้โห แม่เจ้าตรวจโควิดผมนึกว่าราคามันจะถูกลงแล้วนะเนี่ยพญาไทสี่พัน เมดิแคร์ไลน์แลบ สองพัน โรงพยาบาลบางกอกรังสิต สอง สี่พันโรงพยาบาล วิทยาการมะลิสามพันถูกที่สุดที่เจอคือก็พันกว่าบาท คือก็ยังหลักพันอยู่นะในการตรวจโควิด อ่าเดี๋ยวเรากลับไปหน้าเก่ากันก่อนก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะ แพงใช้ได้เลยนะในการตรวจอ่าโควิดนะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่อ่ะกลับมาเรื่องการตรวจโควิดก่อนพอหลังจากผมซักประวัติเสร็จผมก็นั่งรอเว้ย นั่งรอการตรวจ พอรอเสร็จผมก็เข้าไปเว้ยก่อนเข้าไปอ่ะผมค่อนข้างไป search มาแล้วเว้ยไป search การตรวจผมก็ผมก็พอจะรู้แหละว่าเออเดี๋ยวเขาจะเอาสำลีนะสำลีล้วงคอแล้วเขาจะเอา cotton bud แหย่จมูกแต่มันไม่ใช่ cotton bud แบบที่เราเอาไว้ปั่นหูนะครับมันจะเป็นเออ เขาเรียกประมาณไหนดีอะมันประมาณเนี้ย มันไม่ได้ใหญ่เลยนะครับมัน มันจะมันจะยาวๆแล้วก็จะหนาประมาณนี้แหละ ไม่ได้ใหญ่อ่ะถ้าเทียบกับนิ้วผมเนี่ย มันมันแค่นี้เองเขาก็จะแหย่เข้าไปในปากเรา ตอนแรกเขาบอกเขาก็ถามผมเนาะพยาบาลเขาใจดีนะผมถามเขาว่ามันเจ็บไหมครับเขาบอกว่าก็ อ่ะก็เจ็บแหละ <laughs> <laughs> ก็เจ็บแหละแสบๆนะ พอพออ่ารู้อย่างนั้นผมก็ถามเขาเลยว่า อ่าจมูกหรือปาก อันไหนเจ็บน้อยกว่ากันเพราะผมดูรีวิวมาเขาน้ำตาไหลกันเลยเว้ยดูที่รีวิวก่อนไปตรวจแบบโอ้โหกุมขมับไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยต้องไปตรวจโควิด แต่มันดีนะเวลาเราไปตรวจเราจะได้รู้ว่าผลออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบนะอ่ะเข้าเรื่องต่อผมก็เขาก็บอกว่าอ่าที่คอก่อนแล้วกันลองปรับเขาเรียกปรับจูนเว้ย เขาก็จะเอาสำลีมันยาวประมาณผมจำไม่ได้อะถ้าเทียบเป็นหน่วยเซนก็ไม่ไม่น่าจะถึงสิบห้าเซนอะแล้วเขาก็หักครึ่งเว้ยหักครึ่ง เพื่อที่จะเอาไว้ใส่ หลอดอ่าหลอดเก็บเชื้อเขาครับเขามันจะมี cotton bud อยู่สองอันหรือสามอันนี่แหละคืออันแรกก็แหย่คอผมไปแล้วเขาก็ออกคอผมแหละ อะไรแบบแบบมันต้องลึกนิดนึงอะเพราะว่าการตรวจเชื้อโควิดเนี่ยมันจะต้องเขาเรียกว่าไงอะอ่า เข้าไปใน คอช่องคอไม่ใช่แบบว่า ป้ายลิ้นป้ายกระพุ้งแก้มนะ เขาแบบ แอะแอะแอะตรงแถวแถวปากเสร็จแล้วเราก็อ๋อแบบ ตอนตอนผมโดนเลยแบบเออแบบ แม่งพูดไม่ออก แบบ พูดแล้วยังแบบเสียวคอไม่หายเลยนะ แล้วก็ ตอนตรวจจมูกโอ้โห พูดถึงจมูกแล้วซีดซีดถึงใจเลยซีดถึงใจเด็กไทยทุกคนเลยฮะการตรวจจมูกเขาก็จะเอาไอ้ cotton bud เนี่ยเขาจะให้เราเชิดหน้าไว้ เชิดหน้าแบบ อ่ากั้นหายใจไว้นะคะกั้นหายใจไว้นะคะแบบอ่าครับครับเขาก็แหย่เข้าไปว่าทึกแบบ ทึกแบบอ้าแบบ แม่งมันเล็กก็จริงแต่มันมีความรู้สึกมันแหลมมากแล้วมันแบบ มันแสบแบบบอกไม่ถูกครับมันแสบแบบ คือจมูกเราอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะผมรู้สึกว่ามัน มันแสบลึกเข้าไปในจมูกอีกอะเหมือนแบบมันอยู่ข้างในจมูกของเราอีกทีนึงอะจมูกเราเวลาแสบจมูกเวลาเราไม่สบายอะมันจะเหมือนเหมือนแสบๆแถวๆบริเวณนี้ใช่ป่ะแต่เนี้ยมันลึกเข้าไปเลยมันลึกลึกเข้าไปอะมันลึกลึกเข้าไปอะมันลึกลึกเข้าไปอะ
สุด ใจใจใจ
แล้วไม่เขาไม่ได้แหย่แค่รูเดียวนะเขาแหย่ทั้งสองรูพอแหย่รูนึงเสร็จ อ้า ก็ไปใช่ป่ะเสร็จปุ๊บเขาก็จะแหย่อีกรูนึงเว้ย อี มันแสบมันแสบมาก แสบแบบแสบจริงๆแต่ถ้าแสบกว่านี้มันต้องแบบว่าผมเคยเว้ย คือแบบว่าผมเคยเป็นพวกเกี่ยวกับหลอดลมคออะไรเงี้ยเป็นแผลเออก็เขาจะเอากล้องสอดเข้าไปในคอในปากเนี่ยโคตรแสบอะ แบบแม่งแสบมันแสบกว่าที่ว่าตรวจโควิดอะแต่ การตรวจโควิดครั้งนี้มันมันไม่มีใครเตรียมใจในการตรวจนะมันจะแสบมากแสบแบบแสบจัดๆเลยแต่ก็เนี่ยตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที อ่าตอนนี้ผลตรวจผมยังไม่ออกเลยผลตรวจใช้เวลาในการตรวจสิบสี่ชั่วโมงถ้านับจากเที่ยงมาก็ ตีสี่เอาจริงๆผลมันต้องออกตั้งแต่ตีสี่แล้วแต่ผมคิดว่าวันที่ผมไปตรวจอ่ะคนมันค่อนข้างมาตรวจเยอะนะของโรงงานค่อนข้างมาตรวจเยอะก็เลยอาจจะต้องรอผมนิดนึงผมอาจจะใส่ไว้ในคลิปก็ได้ว่าผลผมเป็นบวกหรือเป็นลบถ้าเป็นบวกผมก็คงจะเศร้าแหละแต่ก็ต้องอยู่กันต่อไปแต่ถ้าเป็นลบก็มันต้องเป็นลบดิใช่เพราะว่าคนอื่นเขาตรวจกันเป็นลบหมดผมจะเป็นบวกได้ไงจริงป่ะเออ ก็อยู่ด้วยความอ่า ปลอดภัยนะแล้วก็อย่ากาดตกนะกาดตกอาจจะโดนเตะก้านคอหลับได้นะฮะ ก็สำหรับการรีวิวนะ ไม่รู้ว่ารีวิวของผมเป็นยังไงบ้างนะใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าสนใจหรืออยากสอบถามอาการในการไปตรวจหรือว่า เอ้ยไอเชี่ยวันนี้กูป่วยอ่ะไม่รู้กูเป็นหรือเปล่าลองลองเข้ามาคุยกันในช่องได้นะอ่าอันนี้เป็น Ep สอง แล้วครับกับรายการมันอยากเล่านะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Bmo Tag ด้วยนะฮะอ่าชอบสนุกถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ฝากกดแชร์นะไป ไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วฝากให้เพื่อนดูฝากให้พ่อแม่ดูนะก็ที่สำคัญนะก็ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะอย่าเจ็บนะอย่าป่วยนะแข็งแรงเข้าไว้นะสู้ๆครับคนไทยสู้ครับชาวเน็ตทุกคนนะแล้วก็สู้ๆเขานะครับอ่าสมาชิกชาว BMO Tag ทุกคนนะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยไปและยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะพูดซ้ำวนไปวนมาหลายรอบแล้วไปแล้วจ้าบ๊ายบายครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูจนจบนะครับบ๊ายบาย <laughs>